ต้องมาคัดที่นี่กัน
นะ สวัสดีเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรามาเที่ยวงานหมี่ปากนัง ของขึ้นชื่อของเมืองนครนะทุกคน
ค่ะ
มังคุดคัดจ้าเราวันนี้โชคดีมากทุกคนเราก็จะได้เห็นวิธีการทำของมังคุดคัด กว่าจะได้มันลำบากนะคะ ทุกคนให้ดูนะคะ นี่พี่เขาปาดหัวแล้วก็แช่น้ำน้ำนี่น้ำมันน้ำน้ำธรรมดาเนาะ
น้ำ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 เกลือจ้ะ
อ๋อแช่น้ำเกลือเพื่อกัดยางมันเนาะ
ค่ะล้างยาง
อ๋อโอเค กัดยางมันนะดูพี่ก็ทำนะ ทุกคน เวลาซื้อไม้หนึ่งยี่ห้าบาท ทุกคนดูความพยายามพี่ก็นะกว่าจะได้ เออ ดูนะกว่าจะได้มันก็นานนะ นี่ต้องอาศัยความชำนาญเลยเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่เสียนจริงโปรกันเนาะ อืมดูดีกว่าจะได้สักอันหนึ่งเถอะ อืม ต้องแช่น้ำได้นี่แช่น้ำปูนหรือว่าน้ำธรรมดานี่
ไอ้น้ำเกลือค่ะ
อ๋อแช่น้ำเกลืออีก
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าต้องแช่ตามจริงกันคือพอเราตัดหัวล้างแล้วก็มาปอกได้เลยแต่ว่าอันนี้เราที่เราใส่ในนี่ทีเดียว
อ๋อ อ๋อ พี่
มันเหมือนกับว่าเป็นการแช่แต่จริงๆเราไม่ได้แช่เพราะว่ามันมันไม่ต้องเสียเวลามันยิบทีลูกัน
อ๋อ อ๋อ
แต่อันเนี้ยทีเดียวไปเลย
อ๋อพี่ก็บอกว่าจริงๆไม่จะต้องแชร์ก็ได้นะแต่ว่าพอดีเกมไม่ว่าง
ค่ะไม่ต้องแช่ เราไม่ต้องมานั่งก้มยิบทีละลูกใช่ไหม
ไม่ต้อง อ๋อนะอืม
ใส่ในโคมทีเดียวไปเลย
ได้ได้อาศัยความพยายามเมื่อนะเนี่ยกว่าจะได้
ค่ะ
ถ้าลูกค้ามากๆก็ไม่ทันนะตรงได้เนาะ
เอาไม่ทันนั่นแหละที่บ้านเขาเขาทำมาไม่ทันก็เลยเลยต้องมาทำที่นี่กัน
นะ เออใครที่จัดเปิดเบื่อเนอะ
ค่ะว่าน
อ่าให้ดูนะคะ หลังจากนั้นก็นำมาแช่ในน้ำเกลือ ว้าว
น้ำนี่คือกินได้เลยไม่ไม่ไม่มีปัญหา
อ๋อ น้ำน้ำเกลือปลอดภัย
ค่ะเพราะว่าไม่เพราะว่าบางคนเขาวันเนี้ยเราวันแช
อ๋อ
แชยาแชอะไรกันคือเรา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 สามารถที่จะกินได้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ แช่น้ำเกลือเฉยๆนะพี่ก็กินได้เลยนะทุกคน
ค่ะ กินกินกินได้เลยไม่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 ต้องกลัวว่า
เออ
ตรงนั้นก็แช่ยาแช่ได้มาเราไม่ต้องล้างเรากิน
อ๋อพี่ก็กินให้ดูเลยว่าชัวร์ปลอดภัยโอเคขอบคุณนะคะให้ดูนะคะ ใครมาเที่ยวงานปากพนังแวะมานะมังคุดคัดพี่เขาไม้ละยี่ห้าบาทต่างช่วงยังใช่ไหม
จ้า
โอเคไม้ละยี่ห้าบาทอันนี้ฉันเคยกินข้างในเดียวขอบคุณนะคะ